สาัดีมามาพบกับซองของอาจารย์เส้นเคยเนาะคณิตง่ายนิดเดียวเนาะสันวันนี้อาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับการเปลียนหัวน่วยของมวลสารเนาะเพราะอยู่ในคลิปที่แล้วอาจารย์ได้สอนเกี่ยวกับการเปลียนหัวน่วยของรวงยาวเนาะไปแล้ววันนี้เราจะมาเปลียนหัวน่วยของมวลสารว่าเป็นอะไรแต่ที่จริงแล้วการเปลียนหัวน่วยของรวงยาวกับมวลสารมันบริแตกต้างกันหลายเนาะมันก็คล้ายๆคือกันเนาะซันก็มีอยู่ตัดตารางเจ็ดห้องคือกันนับตั้งแต่เริ่ม กิโลกรมัมเนาะหลายคนจงห่วงว่าเออหนึ่งกิโลสองกิโลเนาะจะเป็นหนึ่งอ่าเป็นกิโลกรัมแล้วก็ต่อเป็นเฮกโตกรัมเดกากรัมและก็มีกรนะัมเนาะเดซิกรัมสังตีเนาะกรัมแล้วก็มิลลิกรัมอืมใกล้าๆคือกันเนาะกิโลกรัมเฮกโตกรัมเดกากรัมกรัมเดซิกรัมสังตีกรัมและก็มิลลิกรัมสุดท้ายน้องคนที่น้อยสุดของอันนี้ ก็ตามความเมืี้เป็นตาตารางคือเก่าเนาะเป็นเจ็ดห้องอคล้ายๆกันเนาะเป็นไอ้น้องกันนะ่ะล่ะเจ็ดห้องลงมาโอเคฮะได้มาแล้วเจ็ดห้องเราแต่ละคนต้องจื่อเราไปท่องให้เข้าใจเด้อมันมีอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนหัวหน่วยของมวลสารเนาะและนอกจากนี้ก็ยังมีหลายเนาะอัตราส่วนปุพันเป็นอ่อกำลังซ้ำขึ้นไปเป็นต้นบรสิเนาะเขาก็เพิ่มขึ้นไปเนาะเอาเน,น้นๆก่อนกิโลกรัมเฮกโตกรัม เดกิกรัมเก้กรัมเดซีกรัมสังตีกรัมมิลลิกรัมอ่ามาเปลี่ยนเมึงนเนาะเปลี่ยนหัวหน่วยว่าอาจารย์จะมาเปลี่ยนเป็นสองเนาะสองกิโลกรัมนี่จะเท่าจากกรนะัมเนาะสองกิโลกรัมจะเท่าจากกรัมและก็สามจุดห้ากิโลกรัมจะเท่าจากกรนะัมเนาะสิบกรัมเด้ อาจารย์จะเปลี่ยนเป็น10กรัมเนาะ10กรัมจะเท่าจาักกิโลเนออาจารย์จะเปลี่ยนเป็นใหญ่เลยพี่เด้อเป็นกิโลแรือว,ว่าจะเป็น3.2มจงซนติกรัมจะเท่าจาักกรัมเนาะก็จะมีหลายเราจะอาจารย์จะนำพาเปลี่ยน เปลี่ยนใหญ่เป็นน้อยเปลี่ยนน้อยเป็นใหญ่ก็คล้ายๆคือกันเนาะเอาหลักการอันเดียวกันของการเปลี่ยนของน่วยลงยามคือจะเปลี่ยนจากใหญ่เป็นน้อยเขาจะบมีเลขจุดเนาะถ้าเปลี่ยนน้อยไปเป็นใหญ่แล้วเขาจะมีเลขจุดอ่าให้จีนเราเนาะเขาก็จะมีหลายๆต่อไปเนาะมันจะแทนแทนต่อไปในการเปลี่ยนหน่วยกรัมกิโลกรัมต่างๆอาัตราหนึ่งก่อนเนาะสองเนาะสองกิโลกรัมเท่าจักรกรัมเลขสองสองกิโลนำมาเพิ่งในห้องกิโลจะเป็นห้องนี้เนาะเลขสองสองกิโล นี่จะเป็นห้องกรามแนะทนมาเนาะอือสองกิโลกรามเนาะจะเท่าจักรกรามเนะเราก็เติมส่วนมาก็จะได้อยู่สองพันเนาะได้อยู่สองพันกรามจะเรียนได้หนึ่งกิโลจะเท่าสองพักราฟพันกรามจะเท่ากับสองเอ่อสองพันกรามจะเท่ากับสองกิโลเลยเปลี่ยนมาทางนี้เนาะนี่สามจุดห้ากิโลกรัมเท่าจักรกรามนะคือกันสามจุดห้า เนาะอดห้องกลามตื้มมาอีกสองศูนยะ์เนาะจะโยสามพันห้าร้อยเนาะเขาก็จะได้จุดสามพันห้าร้อยกลามเนาะเขาได้สบสามพันาร้อยกรัมอาบางเาสิบเนาะสิบกลามจะเท่จาจักกิโลโอ้อสิบใช่อาจารย์มานี้ใส,ส่สูตรนีร่วออ๋อใช้เืองนี่ใส,ส่สูตรนีร่วอมาแม่นอเพราะมีล็กจุดจึงใส่นี่กับนี้นี่เด<ช>ส,สานจะใส่สองตัวอะไรเนาะ ถ้าเป็น10บสเริ่มต้นด้วยสูตรและก็จะมี1เอ่อ่าแล้วนี่เลยสิกรัมเลยเนาะนี่จะเป็น1กรมัมถ้านี่จะเป็น10กรมัมถ้าย่างมันจะเป็น100กรมัมแบบนี้เนาะนี่จะเป็น10กรมัมจะเท่าจากกิโลก็ตึ้มมาทางหน้าอีกตึ้มสองจุดนาะ10กรมัมจะเท่า,ากับศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะเราก็จะได้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งกิโลเลยเนาะ10กรัมสามจุด 2องสัตีกรัมพัตกรลามาเบื้งนนี้เนาะสามจเลขสามสเนาะสามกรัมห้องนี้สักรัมสาุห้องนี้เนาะจุดสองสาจุดถ้าใจุดเป็นเบนนีเนาะถ้าว่าสาเลยเลขสจะยูน่เลขสจะยูน่เนาะถัดมาแต่วันลจุดจะสามจะยูนิเลขสจะทยจะเป็นดานหลักสามจุเอ่อสัตีกรมาะสามจุขอโทษ ไว้ลงห้องแ3.2ละสามจุดสองเนาะสามจุดองตีกรามเนาสามตรงห้องเครื่องห้องของสังตีกรามเด้อเมื่อกี้อาจารย์ใส่ลง,ดดงมาตวนึ่งมาเนาะให้ห้อนห้องของกรามหนึ่งสองเนาะใส่มาห้อนห้องของนี่แล้วเนาะกัจุดนี่ใส่าจะได้ศูนย์จุดเนาะศูนย์จุดูสองเนาะได้ศูยจุดูนย,ย์สากราม เราจะได้0.32ก,าากรัมในโคลนีที่เดาจากสมมติว่าโคลนีที่เป็น563กรัมวันนี้นะจะเท่าจากกิโลกิโลกรมลัมเนาะ563กรัมเท่าจากกิโลกรมัมใส่นอะใดวันนี้เติมเติมแถวก่อนโอเคเนาะ สร้างคาเงอยู่นี่เลยเนาะถ้าเขาอาจารย์จะให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าว่าอาจารย์มุบแบบนี้เนาะจะเป็นสามกรัมเนาะถ้าว่าสมกรัมนี้เลขสามันตรงเครื่องห้องของอห้องนี้เนาะห้องของกรามนี้เนะาะมาสมกรัมถ้าว่าปึ๊บออกมาหกิบสามแสดงว่าเลขห้องนี้ต้องออกจากห้องกรามไปเนาะห้าร้อยเดย์เนาะมันก็จะออกไปต่อไปสร้าเห็นว่าสามกรัมเอ่อห้ากบสามกรัมเนาะ เลขสามนี่จะเครึ่งห้องของกรัมเลขหกย้ายมาเป็นห้องของเดกก้าการัมเลขห้าเนาะจะมาอยู่ห้องของเฮกโตกรัมอืมอตนนี้กรณีที่ห้าร้อยหกสิบสามกรัมเท่า,าก,กับกิโลกรัมเลขสามครื่องห้องของกรัมเลขหกห้องของเดกกะ้าการัมแล้วก็เลขห้าครื่งห้องของเฮกโตกรัมเลือเท่าไรเลือตัวหนึง่ง เติม0ูจุดแสดงว่าจะได้ยุทนะูนจุดห้าร้อยหกสิบสามเนาะกิโลกรัมศูนย์จุดห้าร้นะอยหกสิบสามกิโลกรัมเนาะนี่จะเป็นการเปลี่ยนจากน้อยไปเป็นใหญ่เนาะอันนี้น้อยก็เป็นใหญ่อันนี้มันน้อยเป็นใหญ่คือกันอันนี้จากใหญ่มาเป็นนะ้อยเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ชื่อท้าจะสร้างเป็นอัตราส่วนผโพลังกูเบรญะเนาะ สราบว่าตัวส่วนผสมเราต้องชื่อว่า1กิโลกรัมมันต้องเท่าพันะกรัมเนาะหนึ่งกิโลกรัมเท่าพันกรมัมแล้วว่า1กรัมมันจะเท่ากับร้อยนะั่นหนึ่งกรัมจะเท่ากับมีส่วนสองตัวนี่จะเป็นร้อยสัตติกรมัมแล้ววหนึ่งกรัมจะเท่ากับพันมิลลิกรมัมเนาะนี่เราเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เนาะอาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับการการเปลี่ยนหนุ่นละแบบพิเศษเนาะ อาจารย์สมมติอยู่3กิโลกรัมกับ6เดกากรามเนาะจะเท่าจาักกรามอ่าอันนี้กรณีพิเศษ3กิโลกรัม6เดกากรามเท่าจาักกรามเนาะสมมติแบบนี้อ่ะจะเปลี่ยนอะไรอาจารย์มาซ้อนกันเนาะก็ไม่เห็นบอลเลขสามเนาะสามกิโลหากว่าเพิ่งห้องของกิโลเนาะจะเป็นเลขสามหกเดกา ยูไซหกเดก,กา้าเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะหกก็เขียนเสร็จวันนี้นนในวันนี้เลยจ้ะเนี่ยไซสูร์ลดอืมไซสูร์เท่าจักรลามกระตุ้นศูนย์มาตื่นบานอืมเราก็จะได้เลยเนาะจะได้อยูสามพั 3, 000, g, นหกสิบกรัมเนาะสามพันหกสิบกรัมเนาะยิงตามนี่แหละนี่สังเกตสามกิโลกรัมหกเดกากรัมเท่าจัก,กรลามเนาะ สามเครื่องห้องของกิโลหกมาเครื่องห้องหกเดก,กาก็ใส่เครื่องห้องของหกเดก,กาเนาะยูนี่มันจะมีว่างเราต้มเติมศูนย์นใส่เท่าจักกกลามนะเนาะเขาก็ใส่ไปเป็นกรามเนาะก็สร้าทองนี้จะได้อยู่สามพันกับหกสิบกะลามนะเราก็จะได้นอนนี้เลยอ่านี่วิธีการเปลี่ยนอาสาจารย์จะมาสร้างเป็นอัตราส่วนผูพันเราจะสร้างกรามนี่มาเป็นซังตีกรามดู เอาหูจะไดกว่า1กรัมเนาะหกรัมมีหนะนะ้องของนีเดอกรัมอาสมมติจานนี้ฉันหนึกรัมเท่าอยู่รนะ้อยเนาะร้อยสันติเราจะเห็นว่ามี2ห้องเลยเนะาะหกรัมเท่าร้อยสันติหนกรัมเท่ากับ100ยสันติเนาะร้อยสติ 2กรัมเดคเท่าสองร้อยสามกรัมเดคเท่าสามร้อยสี่กรัมเดคเท่าสี่ร้อยเลยเนาะแต่เทาจะเปลี่ยนจากน้อยมา,ปญญา,ยเ,านะเป็นแง่เนาะมันจะง่ายเนาะเอาสองวิธีการเนาะเอาสามจุดห้ากรัมจะเท่าจากโอ้ยข,ข,ขอโทษขอโทษลงตลอดนะเนาะเปลี่ยนกิโลเนาะนี่สังตีกรัมเนาะจะเท่าจากอีกในกรณีที่นึ่งกรัมจะเท่าจากนึ่งกรัมเท่ากับร้อย สัรามเนาะถ้าว่า3.5มากรามเนี้จะเท่าจัสัีกรามอ่าถอนถอนอีกจะเท่ากับถอนเราจะคูณคว้วยเลยเนาะสามจุดห้าคูณร้อยสามจุดห้าคูณกับร้อยและกับส่วนเนาะสามจุดห้าคูร้อยและกับมาหารเนาะหารในหนึ่งกรามอือเท่าไปสามจุดห้าครอ้อาก็คูณไปเลยเนาะ สามาคูณร้อก็หมายความว่าเอาร้อยมาคูณกับนี่เนาะเราจะตั้งเมื่เลขขึ้นเลยสามจุดห้าคูณร้อยนะไม่มีเนาะเราก็จะได้อยู่อันนี้คูณขึ้นไปเลยสามหาตึ้งสุนจากตัวห2ึ่นึ่งเลขจุด1น่งตัวจุดอ่าได้แล้วเนาะเราก็จะได้อยู่350เท่ากับสามร้อยห้เนาะสามรสิบซกราเนาะ 3.5คูณร้หารห่งก็จะเท่าอยู่350กรัมเป็นสามรอ่ากรามัมก็คูณนี่แหละเนาะในสูตรนี้ไม่ต้องคูณได้น่งคูณจำนวนนี้ก็เป็นจำนวนนี้คือ9และศูย์มีจากตัว1นึ่องมีลังจุดหนตัวก็จุดหตัวค่าวไปก็จะได้อยู่จำนวนี้เลยมันจะไวกว่าอย่าไปคูณแต่ละตัวนัล้คหารให้1ก็จะเอาท่อน,นี้คือเกเนาะ นี่การเป็นอัตรา,าส่วนผูพันวันนี้เขาจะเปลี่ยนทางนี้มาเป็นทางนี้มั้งเนาะอ่ามาเบป็นตัวที่สองสมมติวันหนึ่งคำว่าวหนึ่งกรัมเนาะจะเท่ากับร้อยสังตีกรัมวันนี้เปลี่ยนด้านนี้มาพีเนาะอ่อจะเปลี่ยนเป็นสามสิบเจ็ดสังตีกรัมเด้จะเท่าจักกรัมเนาะต้องใส่เป็นตัวลับด้านนี้เนาะสมมติเราได้หัวนู้นตรงนี้มาเปลี่ยนตรงนี้สามสิบเจ็ด สังตีกลาม,มาเป็นกลามถอนแกเช่ากับถ้าถอนเราตัวนี้คูณไข่เนาะตัวนี้เราก็มาหารในตัวนี้สามมาคูณกับ1นึ่ก็เป็น3 7มนะสิเก้าเนาะส่วนเนาะสามสิ 37, คูณหนึมเจมาหารให้ร0 0ยเนาะสาหารให,ห้ตามอะไรหารขึ้นไปสามสเหาร 100, นนาะนับส่วนหนึ่สองสองจุดเนาะก็แสดงว่านี่ลนะหนึ่งสอง 1>, 1 2จุดได้ศนะูนย์ามเจาะออกอยู่0.37กรัมเนาะเราก็จะได้อยู่0.37กรัมเนาะนี่เป็นการเปลี่ยนแบบนะอัตราส่วนผกพันเนาะเาต้องเล่าก่อนว่ามัน1กรัมเท่าจาักสังตีกรัมเนะาะหนึ่งกรัมต้องเท่าจาักมิลลิกรัมเนาะนะื่ว่าหนึ่งกรัมเท่าเท่าไัากิโลกรัม นาะหนึ่งกิโลกรัมเท่าจาักกรัมเนาะเขาต้องเล่าได้เขาจึงมาสร้างเป็นอัตราส่วนผ,ผูปันแบบนี้ได้เนาะมันก็ง่ายเติมเขาคงวิธีตาตารางแบบนี้เนาะ,ะใส่แบบนี้เลยเอาก็ลองไปศึกษาเบ้างเนาะจากการเรียนหนูหน่อยเพ่เข้าใจมาได้เขาไม่ถาอาจารย์ได้เนาะอาจา,กการย์จะพยายามแก้ไขยังไงเนาะมาขอบคุใจ